สวัสดีครับ วันนี้สมิงฉุนชวนชิมจะ นำแฟนคลับนะครับ มา รับประทานกาแฟนะครับ ร้านกาแฟสดปากลัด สวัสดีครับ เพื่อนชาว เอฟ ซี สมิงฉุนชวนชิม วันนี้สมิงฉุนชวนชิมจะพาทุกท่าน มา ชิมกาแฟนะครับ ร้านกาแฟสดปากลัด โดยคุณ
โดยผมนะครับ นายอำนาจบุญประเสริฐนะครับ เป็นเจ้าของร้านกาแฟสดปากลัด ตั้งอยู่ณบริเวณชุมชนมัสยิดดารอสอาดะหรือเรียกพื้นเพว่าชุมชนปากลัด นะครับ ร้านผมก็จะมีเครื่องดื่มนะครับ เมนูที่แนะนำตามกระดานเมนูด้านบนนี้นะครับ จะเปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบ โมงเช้าจนถึง สองทุ่ม นะครับ ท่านใดสนใจก็มาลองชิมได้ครับ รับประกันความอร่อยครับผม
มีวันหยุด
เพราะเราคัดสรรวัตถุดิบพรีเมียม มาบริการลูกค้าทุกท่าน เป็นกันเองครับมาที่ร้านไม่ต้องอะไรมากมายคือเราเป็นกันเองคุยกันอัธยาศัยที่ดีต่อกันครับ แล้วมาลองชิมเครื่องดื่มของผม รับประกันความอร่อยครับผม
มีวันหยุดไหมครับ
วันหยุดหยุดทุกวันจันทร์ครับ
หยุดทุกวันจันทร์นะครับ
ครับผม
เห็นทราบข่าวว่ามีสลัดด้วยใช่ไหม
ตลาดจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ครับเสาร์อาทิตย์ณเวลาเปิดร้านนะครับ สิบโมงถึงสองทุ่ม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสั่งได้ครับจะมีในเพจของ
อืม
กาแฟสดปักหลัดนะครับ
อือฮึ
เข้ามาเป็นเพื่อนสมาชิกแล้วก็สามารถที่จะสั่งได้นะครับสั่งในในเพจได้หรือว่ามา ที่ร้านเลยก็ได้ครับ
อือฮึ
เราจะมีบริการนะครับ ตั้งแต่ สิบโมงจนถึงสองทุ่มครับ
อ๋อเพจเพจชื่อเพจ
ชื่อชื่อเพจกาแฟสดปักลัดนะครับ
กาแฟสดปากลัดนะครับหมายเลขโทรศัพท์อะไรครับบาง
ครับผม หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า หนึ่งครับ ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง เก้า เก้า สาม ครับโทรหาผมเลยก็ได้ครับก็คือเบอร์ผมนี่เองก็คือ นายอำนาจบุญเสริฐหรือเรียกว่าอาลีอาลีก็ได้ครับหรือเรียกบังก็ได้ครับถ้าลูกค้าส่วนมากก็จะเรียกว่าบังบังร้านบัง
อ๋อบาง โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาชมการชงกาแฟนะครับแล้วก็ชิมรสชาติของบังกันนะครับ
มาทำเมนูเกี่ยวกับชาชาซีลอนร้อนนะครับ หรือเรียกว่าชาปักลัด คำว่าชาปักลัดเนี่ยเป็น signature ของร้าน คือผมเอาชาเกรด A พรีเมียมมา mix ผสมกับซีลอนนะครับ จริงๆแล้วตอนแรกลูกค้าสั่งซีลอน แต่ว่าผมใช้เป็น signature ของร้านเลยใช้ชื่อว่าชาปักลัด มีทั้งร้อนเย็นปั่น วันนี้ผมจะมาทำเมนูร้อนนะครับ เมนูร้อนผมก็ บรรจุชาเข้า bucket เสร็จแล้วผมก็ กดเพื่อบ่มชาก่อน การบ่มชานี้ทำให้ชาเนี่ยมันเหมือนน้ำมันเข้าไปทุกอนูเวลากดออกมาเนี่ย มันจะได้ชารสชาติที่เข้มข้น ครับ แล้วพักไว้สักพักหนึ่ง wait time นะครับ ประมาณ สองสามวินาทีเราก็ กดต่อไปได้ เราก็จะได้ชาที่เข้มข้นออกมานะครับ โดยการ โดยการ พักพักไว้แป๊บหนึ่งเพื่อให้ชาออกได้ เยอะมากขึ้น แล้วก็กดเดิน ต่อไปผมก็จะมาทำฟองนม steam ฟองนมนะครับ เพื่อให้ได้อรรถรสของการกินชา ชานมร้อน หรือเรียกอย่างว่าชาปักลัดร้อน
โอ้ได้กลิ่นชาแล้วครับกลิ่นชาหอมมาแล้ว อันนี้คือขั้นตอนอะไรนะครับ
steam ฟองนมครับ
อ๋อ steam ฟองนม
ครับ steam ฟองนม ครับเราก็จะได้ฟองนม ครับขั้นตอนต่อไปผมก็เอาไปเติมเครื่องปรุงนะครับ เราจะใส่ไซรัปพอประมาณนะครับ ไม่หวานมากนิดหน่อยเพื่อเพิ่มอรรถรสนะครับ แต่ถ้าลูกค้าชอบหวานก็บอกได้ครับ ผมก็จะเพิ่มปั๊มเข้าไปได้ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะ ใส่นม ครับ โดยใส่น้ำนมลงไปก่อน เสร็จแล้วก็จะตักฟองนมโปะหน้า
อ่าน่าทานน่ากินหอมฉุยเลย
อืม ครับนั่นก็คือรูปแบบของ ชาปากลัดร้อน พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ
ครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับชาปักลัด ใช่ไหมครับ
ร้อนครับผม
หอมกรุ่นเลยครับเดี๋ยวจะชิมรสชาติกันนะครับ นี่ก็จะเป็นชานมร้อนนะครับหรือว่าชาปักลัด signature ของทางร้านกาแฟสดปักลัดนะครับ ฟองนุ่มเลยนะครับ หลังจากที่บังชงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองชิมดูว่ารสชาติของชาซีลอนหรือชาปักลัดเนี่ย จะอร่อยสักขนาดไหน โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมบังเยี่ยมมากเลย โอ้โหอร่อยครับหอม หอมชื่นใจรสชาติดีเลยครับกำลังดีเลยครับ ก็เชิญชวนนะครับใครที่สนใจในเรื่องของกาแฟนะครับหรือชาเนี่ยครับ ให้มาที่ร้านกาแฟสดปากลัดได้เลยนะครับ ที่อยู่เดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ อันนี้เป็นเมนูเลยครับบาง
เอ่อเมนูกีวีเสาวรสปั่นครับ เป็นตระกูลสมูทตี้ครับ เราจะใช้ผลของเสาวรสสดและ กีวีสด
อันนี้เราจะใช้เฉพาะ
อ่า
ใน เมล็ดมันแหละฮะ
ใช้ใช้เมล็ดข้างในครับ จะมีลักษณะคือวิตามินซีสูง แล้วก็เปรี้ยวๆครับ จะออกรสเปรี้ยวๆหอมๆครับ แล้วจะไปปั่นรวมกับกีวี เป็นเมนูเพื่อสุขภาพ สำหรับลูกค้าบางคนชอบเกี่ยวกับ ผลไม้ปั่นอย่างเงี้ยครับ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคาถ้าสองอย่างก็จะเป็นปั่นเป็นหกสิบครับ ถ้าอย่างเดียวก็ห้าสิบครับ
เมนูนี้นี่ถือว่ามีลูกค้าสั่งบ่อยไหมครับ
ครับ สั่งบ่อยครับ โดยเฉพาะกีวี และเสาวรส สำหรับเสาวรสปั่นเนี่ยผมจะใส่น้ำผึ้ง โดยการเพิ่มความหวานจากน้ำผึ้งนะครับ จะไม่ใช้น้ำตาลหรือไซรัป
หลังจากที่ขูด เจ้าตัวสับปะรดแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวจะนำมาผสมแล้วก็ปั่นนะครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอ่ออยากสอบถามนิดนึงฮะเป็นไงฮะเคยมานั่งที่นี่บ่อยไหมครับ
ก็ประจำอะค่ะ
นะฮะประมาณกี่ปีแล้วเนี่ยที่มาทานที่นี่
ก็ตั้งแต่เขาเปิดร้านนะคะ ก็สี่ห้าปีแล้ว
อ๋อ ครับแล้วทานชอบทานอะไรครับเนี่ย
เป็นลูกค้าประจำ เอสเปรสโซ่เลยค่ะ เมนูเดียว
เมนูเดียวอืม
มะนาว
รสชาติเป็นไงบ้างฮะร้านนี้
เข้มค่ะ ตาสว่าง
อืม มีอะไรจะพูดถึงร้านนี้หน่อยไหมครับ
ก็คือละเอียดอะค่ะ เขาทำละเอียดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อร่อย เข้มข้น
อือฮึ
เม็ดข้าวหอม กาแฟเขาหอมมากค่ะ ร้านนี้
แสดงว่าคุณลูกค้าเป็นนักทนักนักทานกาแฟเหรอครับถึงได้รู้ว่ามันดีไม่ดียังไง
คือจริงๆแล้วกินรสชาตินี้ประจำไง ก็เลยแบบว่าติดติดรสชาตินี้อะค่ะ
อืมถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่นแล้วที่นี่ใช้ได้นะครับ
สุดยอด
อ๋อใช้สุดยอดเลยเหรอครับโอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ร้านกาแฟนี่นะครับก็จะรับอยู่ในโครงการของคนละครึ่งด้วยนะครับ มีที่นั่งรับประทานกาแฟนะครับ อันนี้จะเป็นด้านข้าง ของร้านกาแฟสดปักลัด จัดเป็นสวนหย่อมน่ารัก นะครับเล็กๆ นั่งในสามโต๊ะนะครับ จัดได้สวยงามน่ารักดีนะครับ